เอานะครับ ล่าสุดนะครับ ทหารไทยนะครับ โอ้โห เอาอีกแล้วนะครับ คือเดินลาดตระเวนชายแดนนะครับนะครับ แล้วก็เดินไปเหยียบกับระเบิดนะครับ บาดเจ็บสามคนนะครับ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็เป็นข้อเท้า นะครับ ข้างซ้ายขาดนะครับ เป็นข้อเท้าข้างซ้ายขาดนะครับ ซึ่ง หลังจากที่คุยกันนะครับ ไปคุยกันเรื่อง จี บี ซี นะครับ ให้หยุดยิงนะครับ แต่ว่ามันก็ดูแล้วเหมือนจะไม่เป็นผลนะครับ ทางด้านคุณภูมิธรรมนะครับ ก็ ออกมาชี้แจงนะครับว่าเดี๋ยวอาจจะต้องรวบรวมข้อมูลแล้วก็พยานหลักฐานนะครับ เพื่อที่จะเอาไปฟ้องนะครับ สนธิสัญญา ออตตาวานะออตตาวานะครับ คือ เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะจบยังไงนะครับ ในเมื่อมันก็มีการละเมิดสนธิสัญญาครับ มีการไปวางระเบิดนะครับ ก็ต้องไปดูอีกนะครับ ว่าระเบิดนั้นอ่ะเป็นของเก่าหรือของใหม่แต่เอาแน่ๆว่า คือ ทหารเนี่ยเขาเดินอยู่ทุกวันนะครับ โอกาสที่มันจะไปเดินเหยียบหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะยากนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เอามาวางใหม่ อันนี้เดี๋ยวต้องรอทาง กองทัพนะครับ กองทัพภาคที่สองออกมาชี้แจงนะครับ เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยก็ ทางกองทัพภาคที่สองเนี่ยก็ออกมานะครับ ว่าทหารโดนกับระเบิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ก็คือมันควรที่จะ ต้องไม่มีเหตุการณ์บึ้มหรืออะไรเกิดขึ้นแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเอาตามจริงตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ย ทหารเนี่ย สูญเสียขาไปเนี่ยทั้งหมดสี่คนละสี่คนแล้วนะครับนะครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่ตอนที่ ตาควายนะนะครับ ที่ว่า จะบุกชาร์จที่ตาควายนะครับ ตอนที่ให้หยุดยิงเที่ยงคืนนะครับ ก็มีทหารเนี่ย วิ่งผ่าวงล้อมไปแล้วก็โดนกับระเบิดก็อันนี้ก็ขาขาดเหมือนกันนะครับ สี่รวมอันนี้ด้วยก็สี่คนแล้วแต่ว่าอ่าในกรณีที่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 ว่าเดินลาดตระเวนและเหยียบเนี่ย อันนี้คือคนที่สาม คนที่สามเลยที่เดินลาดตระเวนและเหยียบกับระเบิดครับ ก็ที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับ นะครับ อ่า รองโฆษกกองทัพบกนะครับก็เปิดเผยว่าการตรวจสอบภายหลังนะครับ กองทัพภาคที่สองนะครับโพสต์ข้อความขณะที่กำลังพล ร้อยนะครับรอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับลาดตระเวนพื้นที่เหยียบกับระเบิดได้รับบาดเจ็บสามนายนะครับ พบว่าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองแถลงสถานการณ์นะครับ ตามแนวชายแดนไทยนะครับ กัมพูชา ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะครับ ประมาณโดยเวลานะครับ ประมาณราวๆโดนเหยียบเนี่ยประมาณสักสิบโมงนะครับ แต่ว่ามีรายงานมาประมาณเที่ยงนะครับ โดยมีรายงาน ดังนี้นะครับ ว่า ประมาณสิบโมงนะครับ วันที่เก้านะครับ ประมาณสิบโมงนะครับ ร้อยนะครับรอ ร้อยหนึ่งนะครับนำกำลัง พลลาดตระเวนเส้นทางนะครับเพื่อวางลวดหนามนะครับป้องกันพื้นที่บริเวณรอยต่อ นะครับ นะครับ พื้นที่รอยต่อนะครับโดยมีจสอ ธานีนะครับ พาหานะครับหรือว่าเป็นหัวหน้าชุดนะครับ นะครับก็คือง่ายๆจ่าสิบเอกนะครับเป็นหัวหน้าชุดแล้วก็กำลังพลสองนายนะครับระหว่างตรวจสอบเส้นทาง ได้เหยียบกับระเบิดเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายนะครับคือนะครับจ่าสิบเอก จ่าสิบเอกธานี พาหานะครับข้อเท้าซ้าย ท่อนล่างขาดนะครับครับสองนะครับพลภาคภูมิ นะครับชัยสุริละอ่ะโทษนะครับ ชัย สุละนะครับบาดเจ็บที่แขนและด้านหลังนะครับสามพลธนันชัยนะครับ ไกลวงนะครับโดนแรงอัดนะครับแล้วก็เจ็บแก้วหูนะครับปัจจุบันได้นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ นะครับ ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเป็นไง คือมัน ก็ถ้าจากที่จากที่ได้จากที่ติดตามข่าวมานะเขาบอกว่า ได้นำตัวอ่าส่ง ไปยังอ่าสุรินทร์โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ นะครับไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์เอ้ยไม่ใช่อุบลส่งไปที่โรงพยาบาลอุบลนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับส่วนจุดเกิดเหตุก็น่าจะ อ่าแถว อ่า เป็นน่าจะเป็น เป็นแถวชายแดนนะครับชายแดนที่ว่า เขาได้มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้นะครับอืม นะครับ อ่าเป็นอยู่ในจังหวัดโซนของศรีสะเกษนะครับ อืม โอ้โหนี่คือมันมันจะจบลงยังไงเราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันก็ยังเกิดเหตุเรื่อยๆมันยังมีการเกิดเหตุมีการไปวางต่อหรือยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ก็ต้องผมว่า ไอ้ที่ว่าเราจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ส่งออกไปให้ทางอ่า ออตตาวาหรืออะไรเงี้ยผมว่าร้องไปมันก็ร้องไปมันก็เท่านั้นแหละครับผมว่ามันร้องไปมันก็ไม่จบนะผมว่าต้องเอาอย่างที่ทางผู้บันเบิร์ดอะบอกอะเสเบิร์ดนะครับ บอกอะว่าเออ ก็ถ้าคาใจก็มานะครับ อีกเจ็ดวันนะ นะลบได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะใช่ไหม มันได้จบปัญหาไปนะครับ สงสัยคงอาจจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าไงก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ